น้ำเปล่านิ่งๆอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ต้องให้มันเดือด คือตั้งเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราก็จะล้างซี่โครงหมู หรือไม่ก็สันหลังหมู แล้วก็ถ้าจริงๆแล้วเป็นไปได้ก็ ต้องเป็น ตรงขามันนะคะ ทุบกระดูกขามันนะคะ ข่าใช้เป็นข่าแก่นะคะ ตะไคร้แล้วก็ผิวมะกรูด เราจะไม่ฝานนะคะ เราจะทุบ บุบให้มันแตกๆ พอแตกแล้วก็หั่นท่อนวาง ต้องดูที่น้ำอะค่ะ น้ำซุป ถ้าเกิดว่า น้ำน้อย ก็ไม่ต้องเยอะเนาะ แล้วก็ข่าถ้าใส่เยอะมันก็จะจืดนะคะ ต้องเป็นข่าแก่ ตะไคร้แล้วก็ผิวมะกรูด ฝานเอาเปลือกอย่างนี้นะ อันนี้ก็ ล้าง ทำความสะอาดแล้วก็ไปวางเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ย้ำนะคะว่า อย่าแตะต้องมัน ห้ามคนห้ามใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ค่อยๆเปิดไฟให้เขาเดือดค่ะ เพราะว่าถ้าใส่ลงไปตอนที่น้ำเดือด ไอ้ความหวานในตรงกระดูกน้ำซุปมันจะไม่ออกมานะคะ สังเกตไหมว่า เวลาที่เมื่อก่อนจริงๆแล้วคนโบราณจะบอกว่าถ้ากลัวคาวหรืออะไรอย่างเงี้ย จะให้ ใส่ ของพวกนี้ลงไปตอนที่น้ำเดือดเนาะ แต่ว่าวิธีการรีดเอาความหวานของน้ำซุปก็คือต้องให้ความหวานในกระดูกมันออกมาค่ะ ตามด้วยพริกตำนะคะ เพราะแจ่วฮ้อนของเรา มันต้องเผ็ดร้อนเท่านั้น ต้มให้ความเผ็ด ความหอม ความ หวาน ความนัวของมันออกมานะคะ น้ำเริ่มจะร้อนแหละ แต่ไม่ต้องคน คราวนี้มาถึงตาของการปรุงรสและกลิ่นกันนะคะ อันนี้ก็คือผักชีฝรั่งค่ะ เดี๋ยวเราล้างรากให้สะอาดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ลงไปพร้อมกับพวก ข่าตะไคร้ตั้งแต่ทีแรกเลย มันจะเปื่อย แต่เราจะเอาแค่กลิ่นนะคะ น้ำกระเทียมดอง ขอแนะนำว่า เป็นยี่ห้อนี้นะคะ เพราะว่าเคยลองละยี่ห้ออื่นมันหวานเกินไปอะค่ะ แล้วก็จะมีบางยี่ห้อที่มันออกเปรี้ยว แนะนำยี่ห้อนี้ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์อะไรเลย ใส่ไปทั้งถุงแล้วก็ทั้งน้ำแล้วก็หัวมันนะคะ คือให้เราจะมีรสหวานปลาแรมปลาแรม จากน้ำกระเทียมดองไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ตอนนี้จะเริ่มปรุงแล้วเดี๋ยวจะทิ้ง ไอ้เครื่องปรุง ไว้ข้างล่างคลิปนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเครื่องปรุงจะเยอะหน่อย ถ้าใส่แล้วก็ต้มตั้งแต่ทีแรกก็เดี๋ยวมันจะเละ ก็ต้องใส่ทีหลังนะคะ เอากลิ่นมันค่ะกลิ่น ก็ <coughs> ปรุงรสด้วยรสดี อันนี้พอดีเราทำเป็น แจ่วฮ้อนหมูเนาะ แล้วก็ใส่ไปประมาณ1ช้อนโต๊ะ โอเค เกลือก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะเหมือนกัน แล้วก็ซอสปรุงรส ภูเขาทอง ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วอันนี้ซื้อมาใหม่ ต้องหอมๆ ข้าวคั่วใส่ไปหมดเลย ข้าวคั่ว ตามด้วยพริกป่นนะคะ อย่าลืมว่านี่คือแจ่วฮ้อน มันต้องเผ็ดร้อนค่ะ คน กดลงไป เดี๋ยวสักพักหนึ่งข้าวคั่วก็จะอืด มีความอืดเหนียวเหนียวข้นๆ เห็นไหมสีมาละ เดี๋ยวสักพักนะคะ เข้าที่แล้วนี่เลย น้ำแจ่วฮ้อนถ้าเกิดว่ามันจะมีอีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่เขาชอบทำเดี๋ยวนี้ให้มันข้นๆ น่าจะเป็นทางอุดรโนนสะอาด ก็คือ ผสมแป้งข้าวโพดลงไปให้มันข้นๆเหนียวๆ อันนี้ก็สูตรสารคามค่ะ แต่ว่ารสชาติที่ชิมออกมาต้องแบบ ก็มีหวานปลาแรมนิดนึงจากน้ำกระเทียมดองนะคะ อย่าให้หวานจากน้ำตาลหรือว่าหวานมาก มันจะไม่ใช่แจ่วฮ้อนนะคะ แล้วก็ต้องเผ็ด เค็ม เค็มนำอ่ะ เผ็ดนำเค็มนำ หวานนิดนึง แจ่วฮ้อน สูตรสารคามค่ะ นี่นะคะ ผักที่จะใส่ ก็เห็นหน้าตาก็รู้แล้วแหละว่าไม่ใช่จิ้มจุ่มจุ้มจิ้มอะไรน่ะ มีความต่างมากเลย ตรงที่ ชะพลู ผักชีฝรั่งโหระพาโหระพานี่เขาคง ปกติหมูจุ่มเขาก็คงใส่แค่ผักบุ้งโหระพานะคะแล้วก็กะหล่ำแต่ของเรา ด้วยความที่ต้นตำรับจริงๆเขาจะนิยมกินเป็นแจ่วฮ้อนเนื้อ ด้วยความที่มันกลิ่นมันแรงก็เลยแบบเครื่องมันก็จะครบพวกนี้จะเพิ่มความเผ็ดร้อน ดับกลิ่นคาวได้ดีมากๆค่ะ เดี๋ยวใครก็นี้ก็เตรียมหม้อสุกี้ได้เลยนะคะใส่หมูหรือเนื้อตามที่ชอบเลยค่ะ ลองทำกันทานกันดูนะคะอร่อยมากเลยเผ็ด